โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิด เรียกว่า Royal Pass ซีซั่นที่ 3 มั้งนะ แต่ตอนนี้ครับผมไม่มี UC ก็เราก็ต้องรอไปเติมนะ นี่ดู ซีซั่นนี้สวยด้วยผมก็เลยจะกลับมา เติมให้ทุกๆคนดูนะครับแต่รีวิวก็ไม่ได้รีวิวมากๆหรอกเพราะว่า น่าจะมีหลายๆช่องรีวิวกันไปเยอะแล้วนะซึ่งผมตัดต่อนานด้วย ถึงจะนานแต่ตัดต่อขากนะฮ่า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  วางจดหมายไม่มีอะไรใหม่ นะเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำการเติม UC ประมาณ300 UC เพื่ออัปเดต Royal Pass นะ งบน้อยเนี่ย360 UC Elite Pass โอเคเพื่อนๆลองสังเกตที่ UC ของผมนะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ401 UC นะ ก็ ไปเติมกันเลยนะครับ นี่อะไร ได้ UC ฟรีเอ้ยได้ RP ฟรี76ไม่ได้ ช่างมัน ก็ ไปเติมเลย เฮ้ย ก็จะได้เป็น โอ้โห เหมือนเดิม ธีมร้านอาหาร โอ้ชุดแรกที่ได้ก็คือชุดหมาป่าเดียวดายกับ ปืนหมาป่าเข้าเซตกัน โอเค ก็มีประมาณนี้นะ ขอส่งนี่แป๊บ ซีซั่นนี้มัน ก็สวยดีอ่ะ มันดูแฟนตาซีไปหน่อยมั้ง อันนี้ก็คือรับขั้น3ฟรีนะ ก็คือต้องเติม Royal Pass ติดต่อกัน2ซีซั่น3ซีซั่น พอได้มา2ขีดแล้วมันก็จะแจกขีดที่3ฟรีนะ นี่ก็จะเป็นร่มนะอันนี้ร่มฟรีนะก็สวยอยู่รูปภาพ มีท่าเต้นด้วย นี่คือเครื่องบินเนี่ยน่ารักน่ารักดีแล้วก็ชุดเสือ สุดปัญญาอ่อน กับ UC แล้วก็ ถ้าเด็กเสิร์ฟเฟรนช์ฟรายในร้านแมคโดนัลล์ทั่วไป นะทุกคนก็อย่าลืมไปเป็นเด็กเสิร์ฟกันด้วยนะ ไม่ใช่แล้ว ส่วนนี้คือ ระเบิดผักกาด สุดยอดไปเลย ก็มี QR code ให้สแกนเวลาซื้อด้วย AWM ที่เข้าเซ็ตกับชุดเสือน้อยสุดปัญญาอ่อนนะ แล้วก็นี่ครับ M16A4 ที่เข้าเซ็ตกับ ปืนเลเวล100เอ้ยไม่ใช่ปืนเลเวล100ชุดเลเวล50ก็จะเป็นแบบหัวเฟรนช์ฟรายนะ เฮ้ยคืออะไรนะเนี่ย โอเคเมื่อกี้ก็ไป ปรับ อะไรมานิดนึง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ชุดใน Royal Pass นะ เฮ้ย ข้ามไป ส่วนของแลกใหม่ก็ ไปซื้อ RP ใน กดแรกอ่ะ นี่รับฟรีเป็นภารกิจรายสัปดาห์ นี่ได้หมวกมาเอ้ยหมวกที่เขาใช้กับชุดหมาป่าเดียวดายอ่ะ นี่มัน ตรงนี้แหละ คือถ้าคนเติมเยอะเราต้องไปกดร้านมาแต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน แล้วก็ไปหากลุ่มเข้ากันเองนะ นี่ได้มาหนึ่งอันแล้ว ก็ให้ทุกคนเอาอันเนี้ยไปแลกภารกิจที่มันยากๆอ่ะ หาอันที่ทุกคนคิดว่า เพื่อนๆทำไม่ได้ อันที่เพื่อนๆทำไม่ได้ เพื่อนๆก็ ลอง ข้ามไปนะ อันนี้ของผมก็จะเป็น อันที่ไม่ได้นะ ข้ามไป ใช้เลยไม่ต้องเก็บครับ เพราะว่า ซีซั่นหน้าก็ เพราะว่ามันขายวางจำหน่ายสำหรับคนที่มี BP เยอะนะ ก็เอาไปซื้อได้ทุกๆสัปดาห์ขายวันละ5อัน แต่ตอนนี้คือ ผมใช้ BP ไปจนเหลือศูนย์แล้วมั้ง ไม่เหลือประมาณพันกว่า มาซื้ออะไรพันนี่ ก็อันที่ทำไม่ได้ ก่อน M24 Arena ก็ น่าทำได้นะแป๊บๆก็เสร็จ นี่ได้ UC คืนมา 40 นาที ก็ตอนนี้เติมไป 400 ตอนนี้ได้ กลับคืนมา 200 แล้วนะ ก็คุ้มอ่ะ คือได้คืนอ่ะ โอ้ชุดนี้อย่างสวย อุ้ย มันเหมือนซามูไรอ่ะ ไปถือปืน เสร็จนี้ก่อน เฮ้ย มันเข้านะ เนี่ย ซีซั่นนี้ถือว่า ใช้ได้เลยส่วนกระเป๋า โอ้ย กระเป๋าอะไรนี่ เฮ้ย อันนี้ท่าเต้นฟรี ท่าเต้นฟรีที่ แปลกๆนะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ BP เอ้ย RP นี้นะครับ ก็ สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ